Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าจะให้แม่นมากยิ่งขึ้นก็ขอให้ดูดวงส่วนตัวนะคะโอเคอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตนะคะใบแรกนะ โอ้โห3ดาบ7เหรียญ6ดาบ2เหรียญแล้วก็8ถ้วยนะคะนี่ก็คือไพ่ อดีตนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนั่นเองเรามาไล่เรียงกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมิถุนนั้น จะต้องมีเรื่องนะคะหรือ มีกรณีของรักสามเศร้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะมันต้องมีกรณีนี้เกิดขึ้นแน่นอนคุณอาจจะถูกหลอกไปเป็นมือที่3ของความรักของใครหรือ คุณ อาจจะอยู่ในพะวงของรักสามเศร้า อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะบางทีแฟนของคุณอาจจะนอกใจคุณไปดึงมือที่3เข้ามาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะทำให้ความรักครั้งที่ผ่านมานั้นเจ็บช้ำน้ำใจทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นมีรอยร้าวภายในใจ นะคะนะมันมีความรู้สึกว่ามันร้าวลึกมากเลยนะกับเรื่องกรณีของรักสามเศร้าบางทีเนี่ย แค่ได้ยินชื่อของคนคนนั้นคุณก็เจ็บแล้วนะ คะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญสำหรับไพ่7เหรียญใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ระแวงระวังแล้วก็เป็นคนที่ระมัดระวังในการที่จะคบหาดูใจใครก็ตามหรือการที่คุณจะให้ความรักหรือให้ความหวังดีกับใครก็ตามคุณจะพินิจพิจารณา ผ่านการไก่กองให้ดีที่สุดก่อนนะคะนี่ก็คือในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะไม่ใช่ว่าคุณนั้นจะรักใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคุณต้องดูการไปก่อนบางคนนี่คบหาดูใจกับ คนรักเก่านี่เป็นเวลานานมากกว่าจะตกลงเป็นแฟนกันนะคะก็ด้วยความที่คุณนั้นเป็นคนที่ระมัดระวังตัว และก็เป็นคนที่ชอบ ที่จะเขาเรียกว่าอะไร พิจารณาให้แน่ใจว่าเรานั้นควรที่จะให้ความรักกับคนคนนั้นหรือไม่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ดาบ สำหรับไพ่6ดาบใบนี้นะอาจารย์รู้สึกว่า ชาวราศีมิถุนมีเรื่องภายในใจนะคะ มีเรื่องภายในใจให้คุณคิดมีปัญหามีอะไรต่างๆนะคะรวมไปถึงในเรื่องความรัก นะคะ อาจารย์ก็ขอที่จะแนะนำว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นปัญหาทุกอย่างในอดีต หรือ ภาพในอดีตอะไรก็ตามที่มันยังตามหลอกหลอนคุณในช่วงปัจจุบันนี้ก็ขอให้ลืมๆมันไปบ้างนะคะยังไงคุณก็ให้เวลานะคะกับตัวเองบ้างในการที่ลืมสิ่งเก่าๆที่คุณไม่อยากที่จะจดจำนั่นเองนะคะ ต้องใช้เวลานะคะเป็นตัวคลี่คลายปัญหาทุกอย่างนะคะรวมไปถึงชาวราศีมิถุนนั้น แต่งงานมีครอบครัวนะคะ ย้ายออกไปอยู่กับสามีภรรยา นะคะหรือมีลูกแล้วเนี่ยได้ออกไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้อยู่กับครอบครัวที่ตัวเองเกิดอะไรอย่างนี้หรือบ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าใดนักนะคะจะต้องมีการเดินทางไปตั้งถิ่นฐานที่ไกลๆหรือที่อื่นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองเหรียญ สำหรับไพ่สองเหรียญใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าจะมีการวนกลับมาของคนที่แบบ อาจจะไม่ได้คุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งหรือคุยกันแบบ on on off off คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่งคุยกันหรือว่าเดือนสองเดือนค่อยคุยกันนะ คนที่อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะจะมีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือในอดีตที่ผ่านมานั้นคุณสองคนมีโอกาสได้กลับมาคุยกันแล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เหมือนว่าคุณสองคนนั้นยังมีความรักความผูกพันกันอยู่จึงตัดกันไม่ค่อยขาด ต่อมานะคะเป็นไพ่8ถ้วย สำหรับไพ่8ถ้วยใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมิถุนนั้นนะคะ บางทีนะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณสองคนมีมันอาจจะทำให้สั่นคลอนหรือเลิกลาหรือไม่ได้คุยกันก็เพราะว่าอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะทำให้ไปมาหาสู่กันยากลำบากนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาทำให้หลายๆคู่นั้นจบความสัมพันธ์ลงมีหลายคู่เช่นเดียวกันหรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น มองไม่เห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นทุ่มเทความรักให้ อะไรอย่างนี้หรืออีกฝ่ายหนึ่งนั้นให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง มากจนแบบ มันเบื่อมันรำคาญแล้วตอนนี้เขาหันหลังแล้วกลับไปโฟกัสกลับไปรักตัวเองแล้วก็มีกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ แล้วชาวราศีมิถุนในช่วงอดีตชอบคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่อาภัพรัก นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนั้นเคยคบกับ ธาตุลมธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ โอเคต่อมาเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันนะคะให้กับชาว ราศีมิถุนนะว่าในช่วงปัจจุบันนี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะคะ2เหรียญ1เหรียญ3ดาบ1ไม้แล้วก็1ดาบนะคะ มันต้องมีนัยสำคัญอย่างแน่นอนนะ สำหรับ ในช่วงนี้มันได้ทั้ง1เหรียญ1ไม้1ดาบด้วยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้มาไล่เรียงกันที่ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกก็คือ2เหรียญนั่นเอง สำหรับไพ่2เหรียญใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าจะ มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับไปคุยกลับไปพูดคุยคบหาดูใจกับคนที่แบบ on on off off กันนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะมันก็ยังขึ้นไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันด้วยนะคะ นะใครที่กำลังลองใจกับคนรักของตัวเองว่าถ้าเราไม่ติดต่อไปเขาจะติดต่อเรากลับมาไหมนะคะมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะด้วยความที่คุณสองคนอาจจะมีเรื่องต้องผูกพันกันหรือมีเรื่องต้องพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่1เหรียญสำหรับไพ่1เหรียญใบนี้คือพูดง่ายๆมีความโชคดีในเรื่องของการเงินอยู่แล้วแหละนะคะชาวราศีมิถุน แต่รู้สึกว่าคุณนั้นจะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักหรือจากคนที่คุณคาดหวังไว้นะคะของขวัญชิ้นนี้อาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งของขวัญชิ้นนี้อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรืออาจจะเป็น อะไรก็ได้ที่ทำให้ ความรู้สึกคุณนั้นมีความสุขมีความพึงพอใจกับของขวัญสิ่งนั้นนะคะนะหรืออาจจะรวมไปถึงคนรักของคุณอาจจะให้โชคให้ลาภคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วในช่วงปัจจุบันจากที่ในอดีตก็ได้ไพ่3 3 ดาบเช่นเดียวกันนะคะนั่นหมายความว่ามันยังมีเรื่องคาราคาซังในเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนอยู่นั่นเองนะคะคุณอาจจะถูกหลอกนะคะบางทีเขาอาจจะมีเจ้าของของเขาอยู่แล้วแต่เขาก็ยังมาหลอกคุณนะคะให้เป็นมือที่3โดยที่คุณไม่ทันได้รู้ตัวบางทีคุณอาจจะมารู้ตัวอีกทีหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้นะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจร้าวลึกนะคะ เจ็บมากนะคะนะบางที อาจจะเป็นความรักในกรณีของรักสามเศร้า นะคนรักของคุณอาจจะดึงมือที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะยังไงถ้ารักใครชอบใครก็ขอให้ดูดีๆว่าเขานั้นมีเจ้าของแล้วหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครจะมาคบมาจีบกับคุณนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งไม้ใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันนั้นแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมิถุนนั้นคุณ มีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆรวมไปถึงได้เริ่มต้นทำงานใหม่นะคะที่ทำงานใหม่หรืองานใหม่ๆที่คุณกำลังจะทำอาจจะนำไปสู่การที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆนะรวมไปถึงความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่หรือบางทีอาจจะไม่โสดนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะคะต้องเตือนตัวเองตลอดนะคะเพราะว่ามันจะมีกรณีของ มือที่3เข้ามานะคะมา มือที่3นี่คือแบบ กลิ่นแรงมากสัญญาณแรงมากนะคะในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าชาวราศีมิถุนนั้นจะมีเรื่องข้องเกี่ยวกับมือที่3นะคะคุณอาจจะไปทำงานที่ทำงานใหม่เจอผู้คนใหม่ๆแล้วอาจจะทำให้ได้รู้จักกับคนใหม่ๆที่คุณนั้น ชอบหรือเขาอาจจะชอบคุณอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วยังไงก็ระมัดระวังนะคะในการใช้ชีวิตเนาะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ สำหรับไพ่หนึ่งดาบนะคะแสดงให้เห็นว่าคุณนั้นมีความพยายามในการทำอะไรสักอย่างคุณมีจุดยืนในตัวเองนะคะ ไม่เชื่อใครง่ายๆจนกว่าจะได้ลงมือทำด้วยตนเองจนกว่าตัวเองนั้นจะมีประสบการณ์ นะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันคุณมีจุดยืนนะคะคุณมีความเชื่อมั่นในความรัก ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าถ้าคุณจะจีบใครหรือคบหาดูใจกับใครก็ตาม คุณก็มีความพยายามให้กับคนรักหรือคู่รักของคุณมากนะคะนะเหมือนคำที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเองนะคะจีบจนกว่าจะติดนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณนี่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะคะจะจีบใครก็จะจีบให้แบบติดไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ จะทำงานก็จะทำงานให้ประสบความสำเร็จไปเลยนะคะ โอเคในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีมิถุนนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของอนาคตอันใกล้หรือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ ของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ7ไม้9เหรียญ6เหรียญ Temperance และก็ The Devil นะคะนี่ก็คือไพ่ในอนาคตนะคะหรือไพ่ในเดือนกรกฎาคมนี้นี่เองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่7ไม้นะคะได้มาบอกว่าคุณนั้นมีความขยันขันแข็งในการทำงานอยู่แล้วแหละนะคะมีความกระตือรือร้นในการทำงานอยู่แล้วแหละแต่ในเรื่องของความรักนั้นคุณอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะคุณเป็นคนที่คิดมาก นะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎานี้จะมีเรื่องทำให้คุณคิดมากในเรื่องของความรักนะคะ ในบางคนเนี่ยมีความระแวงระวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะคะเพราะคุณรู้สึกว่ามันต้องมีการสั่นคลอนความรักครั้งนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะทำให้คุณนั้นคิดมากนะคะในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้ยังไงก็ควบคุมสติอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ความหึงหวงความระแวงระวังเขามากจนเกินไปจนทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีของคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วนั้นบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันสถานะอาจจะอยู่ด้วยกันเพื่อลูกนะคะไม่อยากให้ลูกมีปัญหาไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหาอยากให้ลูกนั้นมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยากให้ลูกนั้นมีพ่อมีแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการทนอยู่เพื่อลูกนั้นก็มีหลายคู่เช่นเดียวกัน ต่อมานะคะเป็นไพ่9เหรียญ สำหรับไพ่9เหรียญนั้นอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมิถุนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองหรือทำงานมีธุรกิจส่วนตัวมีหน้ามีตาทางสังคมนะ บางทีคุณอาจจะประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในเรื่องของการทำงานแต่ในเรื่องของความรักนั้นเหมือนคุณยังขาดไปอีกเหรียญหนึ่งนะคะเหมือนความรักยังไม่ถูกเติมเต็มในส่วนนี้สักเท่าใดนักนะคะ คุณประสบความสำเร็จทุกอย่างในเรื่องของการงานการเงินนะแต่มันยังขาดในเรื่องของความรักอยู่ที่มันยังไม่ถูกเติมเต็ม 100% นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6เหรียญ สำหรับไพ่6เหรียญนะคะอาจารย์รู้สึกว่า คุณนั้นเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ง่ายมากหรือเรียกได้ง่ายว่า เป็นคนขี้สงสาร นะคะบางทีที่คุณคบหาดูใจกับใครก็ตามเนี่ย คุณอาจจะเสียเปรียบคนคนนั้นได้ง่ายๆนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนขี้สงสารอะไรอย่างนี้เห็นใจคนได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้บางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าเขานั้นรักคุณจริงๆหรือเขาแค่หวังผลประโยชน์จากคุณนั่นเองนะคะยังไงก็ขอให้ดูดีๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ นะคะ ต่อมานะคะ Temperance Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะมีชาวราศีมิถุนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ นะรวมไปถึงความรักนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะ ลังเลใจหรืออยู่ในช่วงของการเลือก นะคะมันอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นแฟนหรือเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตอะไรก็ตามนะคะก็ขอให้เลือกดีๆก็ขอให้ใช้เวลานะคะในการเลือกครั้งนี้ถ้าคุณเลือกผิดคุณก็ไม่ต้องเลือกโทษใครเลยนะคะโทษตัวคุณเองนะจึงทำให้ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศี มิถุนนั้นจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองความรักของตัวเองว่า คุณนั้นจะเลือกใครนะคะนะมันอยู่ระหว่างของความกังวลใจและก็ความแน่ใจนะคะยังไงก็ให้กำลังใจคุณนะคะก็ขอให้เลือกดีๆนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil ไพ่ The Devil ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีมิถุนนั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกร หรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาการที่รักใครแบบหัวปักหัวปั๊มนะคะ ความรักทำให้คนตาบอดสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเจ้าชู้ นะคะนะเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนที่ลุ่มหลงในกามโลม อะไรแบบนี้นะคะลุ่มหลงในอบายมุขในการพนันอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆถ้าชาวราศีมิถุนนะคะมีการลองไปเล่นการพนันหรือลองในเรื่องของ อะไรก็ตามยาเสพติดหรืออบายมุขต่างๆทำให้คุณนั้นอาจจะติดได้ง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็อย่าลองเลยนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงในที่อโคจรด้วยนะ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับคนที่เจ้าชู้ด้วยนะ ถ้าคุณไม่เลือกดีๆนะ คุณอาจจะไปตกหลุมพราง แล้วก็คบกับคนที่เจ้าชู้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ นะ จะคบกับใครจะรักกับใครยังไงก็ดูดีๆนะคะ นะ เพราะว่าความรักนั้นทำให้ตาบอดได้ง่าย หรือว่าความรักนั้นเกิดความลุ่มหลง โงหัวไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนนะ โอเค ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ 5 เหรียญ 2 ดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะสำหรับไพ่5เหรียญเองนั้นนะคะ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีมิถุนนั้น เหมือนตัวเองถูกทอดทิ้ง เหมือนตัวเองหมดผลประโยชน์แล้วเขาก็ไสหัวคนทิ้ง อาจารย์อาจจะพูดแรงหน่อย แต่ว่าไพ่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ อาจารย์พูดตามความเป็นจริง และอาจารย์พูดตามไพ่ อาจารย์จะไม่พูดเอาใจใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบโกหก นะไพ่ใบนี้นะคะ ถือเป็นไพ่เตือนที่แบบสุดยอดมากสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ถ้าคุณจะรักใครชอบใครนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณหมดผลประโยชน์แล้ว เขาก็จะผลักคุณออกไปจากชีวิตนะ หรือ เป็นการผลักไสไล่ส่งอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงคุณก็คบหาดูใจกับใครก็ดูดีๆนะคะ ความสงสาร ความเห็นอกเห็นใจของคนอื่นของคุณนั้นจะทำร้ายคุณได้นะคะ ความรักบางทีมีคนหวังผลประโยชน์จากคุณ หรือบางทีคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว มีหน้ามีตาทางสังคมก็อาจจะคบคุณเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่2ดาบสำหรับไพ่2ดาบนะคะ นั่นหมายความว่า มันมีเรื่องของเรา 2-3 คน หรือในเรื่องของโลก2ใบ เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไม่สามารถเลือกได้กับความรักครั้งนี้ คนหนึ่งก็รัก คนหนึ่งก็ใช่ จึงคบทั้งสองคนในเวลาเดียวกันอยู่นะคะ มันมีกรณีนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีมิถุนนั้นตามสืบตามส่อง ตามดูความเคลื่อนไหวของชาวราศีมิถุนอยู่นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะแอบชอบชาวราศีมิถุนแอบปลื้มในผลงานหรือปลื้มในการใช้ชีวิตอะไรของคุณก็ได้นะคะ บุคลิกของเขาคือเขาชอบงานศิลปะมีอารมณ์ศิลปินสูงนะสำหรับคนคนนี้แล้วก็อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะ โอเคนี่ก็คือไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีมิถุนไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นแค่คำเตือนก็พอนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ